ครับล้อป้ายแดงครับป้ายแดงครับเติมกันเรื่อยๆครับขอบสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ ป้ายแดงบิดตัวนะครับขอบสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ เติมกันทุกวันครับพี่น้องเติมกันทุกวันครับ ใครอยากได้ล้อป้ายแดงก็นึกถึงร้านจันเซอร์วิสนะครับ ช่างจันคนอีสานนะครับ คนอีสานด้วยลำแข้งนะครับมาหากินที่ปทุมธานีครับพี่น้องนะ วันนี้ก็มีสินค้ามากมายเลยทีเดียวนะครับสินค้าเยอะนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับจะพาเดินดูสินค้านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังลงของอยู่นะตอนนี้กำลังลงของอยู่นะ กำลังลงของอยู่นะครับ ทีนี้มาดูว่านอกจากยางป้ายแดงแล้วเราก็จะมีล้อมือสองนะครับเป็นล้อมือสองสภาพดีเกรดเอนะครับ แล้วก็มาดูด้านนี้นะครับมาดูด้านนี้นะครับด้านในครับเดี๋ยวช่างจันพาเดินทัวร์ข้างนอกก่อนนะครับจากนั้นก็จะพามาดูว่าของที่ลงแล้วมีอะไรเนาะตอนตอนนี้กำลังลงของอยู่นะครับ มีล้อ Honda ครับวันนี้มีล้อ Honda เข้ามาครับล้อ Honda ล้อ Honda ล้อ Honda ล้อนิสสันนาวาร่าครับล้อนิสสันนาวาร่านะครับ ล้อโตโยต้าครับล้อโตโยต้าล้อโตโยต้านะครับล้อโตโยต้า นะครับแล้วก็เป็นล้อมิตซูครับล้อมิตซู แล้วก็โซนนี้เป็นรถเก๋งรถ Honda นะครับ ล้องามๆสวยๆครับพี่น้องบอกเลยว่า โอ้โหของดีนะครับ ของดีเมืองปทุมนะครับของดีเมืองปทุมนะครับ นอกจากยางโอตานิแล้วเราก็มียางป้ายแดงยางบิดโตนนะครับอันนี้ก็จะเป็นล้อสวยๆงามๆครับพี่น้อง นี่ครับสำหรับคนที่ชอบแม็กซิ่งครับ แม็กซิ่งเรามีเยอะเลยนะครับนะให้ดูดีๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้โหช่างก้อครับโอ้ล้อแม็กมันสวยอะไรขนาดนี้เดี๋ยวดูสิ
ครับ สวยครับ
โอ้โห ถ้าเกิดว่าเราอยากมีเมียสักคนหนึ่งเราจะเอาเมียสวยหรือเมียธรรมดา
เอาธรรมดาดีกว่าครับ
ทำไมครับทำไมถึงไม่ชอบสวย
ไม่ชอบสวยครับ ชอบธรรมดาทั่วไปครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเย็นนี้พาไปเที่ยว
ครับ
อ่าครับพี่น้องนะดูดูนี่ครับล้อ อันนี้คือเป็นล้อรถเก๋งนะครับเป็นรถเก๋งสี่รูร้อยครับเป็นรถเก๋งสี่รูร้อยนะครับ เป็นรถเก๋งสี่รูร้อยนะครับ มีหลากหลาย เอฟ ซี เลือกนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปเลยนะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะ นะครับ ร้านอยู่ที่ปทุมธานีถนนเชียงรากนะครับอยู่ที่ปทุมธานีถนนเชียงรากนะครับ อ่าฟอร์ดนะครับฟอร์ดยังอยู่ครับฟอร์ดยังอยู่นะครับฟอร์ดแรปเตอร์นะครับสองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดนะครับ อ่าตัวนี้เป็นขอบสิบเจ็ดนะ สองหกห้าเจ็ดสิบ
จันจันจัน
อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับมาจากไหนเอ่ย
ลูกค้ามาตอนเย็นจะซื้อไปหนึ่งเส้นสองหกเก้าว่าสิบเจ็ด
เส้นเดียวเราก็ขาย
เขาเขาเขามาเจอช่างแม็กบอกว่าช่างแม็กหล่อกว่าในรูปแล้วเจอช่างจันเป็นไงบ้าง
โอ้แต่จันแต่จันยังหนุ่มอยู่เลย
ผมว่าช่างแม็กเขาหล่อกว่าเขาหล่อแล้วเขาหล่อแล้ว
บ่เจ้าคือพดคือเผาแท้โอ้ยตายแล้ว
<laughs> ผมมีหนวดมีเข้ามันได้เถ่ากว่าสร้างแม็ก
โอ้ แล้วตัวจริงรอนะ
สร้างแม็กแล้วบ่มีหนวดบ่มีเข้า
เบิ่งจะเข่งกัน
หน้าตาแล้วยังอ่อๆอยู่
ยังยังมันมันมันเท่าย้อนหนวดบ่
เมียครับ
ไปแถออกครับผม
แต่ออมผมไหวตัว
ปิดโกดออก
ไปโกนออกสันตัวโกนหนวดออก
ผมก็ว่าหกสิบแล้วตายที่ไหน
อ้ายเป็นคนจังหวัดใดครับเนี่ย
ครับ
คนจังหวัดใดครับ
จังหวัดสระบุรี
สระบุรีคือบอกอีสานได้เนาะ
เมีย เมียศรีสะเกษ
น่า
เมีย
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆกันอันนี้สร้างยันเพิ่นอายุสี่สิบสองปี
นั่นเมียรถ โอ้ยังรอ
ครับ
เออ
อยู่ตัว
แต่สร้างแม็กนี่อายุเป็นหาบ
ครับ
ไอ้ อย่างไอ้ไอ้ลูกพ่อ
อ่ะ ไปเบื้องหน้าบ้านครับพี่น้องไปเบื้องหน้าบ้านครับผม เมื่อกี้เข้ามาก็ทักทาย เอฟ ซี เนาะ
ไม่มีตังค์ทอนไม่งั้นไม่ทอนเลยนะ
หน้าบ้านหน้าบ้าน หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน โอ้โห ขอบสิบห้าครับพี่น้องขอบสิบห้าแต่งเดิมๆรถเดิมๆใส่ขอบสิบห้าแหลมเลยครับ นี่ครับขอบสิบห้าโอ้โหสวยมากเลยพี่น้อง อันนี้รัดด้วยยางป้ายแดงนะครับ ร้านจันเซอร์วิสนะครับต้องเป็นยางป้ายแดงนะครับ อ่ายางป้ายแดงรัดด้วยแม็กใหม่นะครับ แม็กใหม่แม็กใหม่โอ้โหสวยมากครับลายนี้ครับ เอฟ ซี ครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็กดแชร์ไปครับยางบิดโตนสองหนึ่งห้า
มีแล้วนะ
เจ็ดสิบ นะครับสิบห้านะครับสองหนึ่งห้าเจ็ดห้าหกลูนะครับ อ่านี่ครับพี่น้อง นี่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 ดูเบอร์ยางครับมาดูแบบนี้ครับ สองหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์สิบห้าครับ
ถ้าลูกค้าใส่ยางเดิมอยู่เป็นกระทะเหล็กถ้าอยากเปลี่ยน
นี่ครับบางคนซื้อรถป้ายแดงมาล้อเดิมเป็นกระทะเหล็กแล้วก็เอากระทะเหล็กมาแลกเอาล้อแม็กเพิ่มตังค์นิดหน่อยก็ว่ากันไปนะครับสวยงามครับล้นไหมล้นไหมขึ้นล้อตรง โอ้โหสวยเลยครับสวยเลยครับ งาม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  นครราชสีมาครับถูกใจเจ้าของรถมากเลยครับนี่ สวยมากครับสวย อ่าโอเคถอยหลังเลยนะครับ แล้วก็มาดู สาวกนะครับ เอฟ ซี นครราชสีมา Fortuner สองลำนะครับ นะให้ดูท้ายดูหน้าครับเป็นรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันสีเดียวกันนะครับ ซึ่งคันนู้นก็เดิมๆนะครับส่วนคันนี้ก็ใส่แม็กแล้วครับใส่แม็กแล้วก็รัดด้วยยางป้ายแดงนะครับ โอ้โหบอกเลยว่าแต่ละคันนี้แจ่มมากเลยครับสวยมากครับ ใครอยากได้แบบไหนก็ ทักมาครับใครอยากได้ล้อยังไงก็เข้ามาดูกันนะครับเรามีให้เลือกมากมายนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับบรรยากาศหน้าร้านเรานะครับ ตอนนี้ก็มีสินค้าหลากหลายให้ เอฟ ซี เลือกนะครับใครชอบชุดไหนก็มาดูที่หน้าร้านนะครับร้านเปิดทุกวันครับร้านอยู่ที่ปทุมธานีถนนเชียงรากครับนะมี เอฟ ซี ถามมาว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ปทุมธานีถนนเชียงรากนะครับ